BTS เป็นศิลปินเอเชียรายแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone อ่ะมาสถิติใหม่ดีกว่า BTS มาอีกแล้ว
สถิติใหม่มีทุกเดือน
ทุกวัน
จริงกวาดหมดโลกแล้วตอนนี้
นะฮะวันนี้ ขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone ซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปินเอเชียเนี่ย
ค่ะ
วงแรก
อืม
ที่สามารถทำได้ครับ ต้องบอกว่าสมราคากับบอยแบนด์จอมทุบสถิติจริงๆนะครับสำหรับวง BTS ครับเพราะว่าถัดจากมีการยืนยันเรื่องที่พวกเขาคือหนึ่งในแขกรับเชิญสุดพิเศษของซีรีส์ Friends The Reunion ครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์สุดพิเศษ ซึ่งเป็นการคัมแบ็กในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีของซิทคอมดังเรื่อง Friends กันไปแล้วครับล่าสุดนี้พวกเขายังสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินสมาชิกเป็นชาวเอเชียล้วนกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารเพลงชื่อดังแล้วก็เก่าแก่ของสหรัฐอย่าง Rolling Stone ครับฉบับเดือนมิถุนายนซึ่งมาในคอนเซปต์อนาคตแห่งวงการดนตรีโดยทางแมกกาซีนเองนะฮะก็ยกย่องว่าวง BTS เป็นบอยแบนด์ระดับไอคอนที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จกับโลกทั้งในความปังในระดับโลกแบบ non-stop ไม่หยุดยั้งจริงๆ